ครับสวัสดีครับ กลับมาพอกันอีกแล้วครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับมาเบิ่งนี่ เห็ดปวกครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ พี่ ขึ้นมาพี่ครับ ขึ้นมาครับ พี่ พี่ ในอุ้มนี่แมนเบิดเลยครับ มึงเนี่ย ได้บานแล้วครับ ได้กระบานแล้ว มาพี่ขึ้นมาพี่ เอาแมนได้นี่ แมนได้นี่ นี่ครับ โอ้ เก็บเอาเลยครับ ออกมาก็เห็นเลยครับ ตัดเอารถเนาะ ขามันเริ่มจากเหี่ยวแล้วไหมครับตัดเอารถเนาะ เริ่มอุ้มมันนี่อยู่ครับ ตัดเอารถเป็นยังไง ตัดรถ เห็ดปวกครับ
เห็ดปวก
ครับ
เอาข่อยมาอยู่เมื่อวานนี่คือบ่เห็นว่ะ เอา
เพิ่นย่างกายมาเบิ่งครับเพิ่นว่ามาอยู่เมื่อวานนี่ว่าซั่น ตัดเอาเลยครับขาเหี่ยวเลย อันนี้อุ้มสิ มาแจที่ครับเพิ่น เห็นบ่ล่ะครับบางปลาบ่ครับ บางปลาเพกบ่ครับ เปิดออกเบิ่งเอาเด้อครับ เปิดปลาเพกออกเบิ่งเอาเด้อ นี่ เห็ดปวกดอกบักใหญ่เลยครับ โอ้ มองนี้มีกิ้งกือครับ มาขอซะเด้อบัดนี้ นะครับ เดียวครับ ไป เปิดขึ้นมากับหมานเห็ดปวกเลยครับได้ไป ได้กำลังใจแล้วย่างรุ่นน้ำกันเด้อครับมื้อนี้มารุ่นเก็บเห็ดน้ำกันครับ ไป โอ้เหงื่อแตกครับตื่นเต้นหลาย มาเบิ่งน้ำยายพ้นครับ เป็นยังไง
ปวก
บักหลายเลยครับหลายก็ผมเห็นอีก นี่เด้อดอกมันเนี่ย อืมอันกระบาลป๊าด สวัสดีเพื่อน
จ้าสวัสดีจ้า มาเด้อเก็บเห็ดปวกน้ำยายพ่น
มามาโอ้
เห็นหลายบ่
มีพ้นกับเห็นคือกันครับเนี่ยโอ้ดอกไงนี่
เก็บช่วยกันเด้อ
นี่ นี่นี่ โอ้ ขอหยาดวางกระเป๋าก่อนครับเดี๋ยวมาเก็บซอย วางกระเป๋าก่อนคราวนึง มันเข่าเนาะแม่
ได้แน่ละเด้อ
ใส่
ยังมาเห็นเห็ดปวก
ใส่ผลงานโอ้มาเก็บเห็ดอัน
อืม
เห็ดกอแดงเห็ดทานบ่นะเห็ดทานดอกไงนึง
อืม
นี่
นั่นไตเห็ดตะไคร้ อืมสิหัวตะบาดเพิ่น
บานเมื่อคืน
อืม ว่านกับไก่มันเหนียวเด้
พูดอะ ใส่สูตรลกอะไรบ่
อืม โอ้ยเก็บเห็ดปวกแค่นี้ตะปาดเที่ยงดิน
กะเราเอาเนี้ยเลย
แต่เก่าอันหมู่มันบานซ้ำนี่เถิดอัน เห็นอันดอกน้อยมันต่อต่อไปเนาะอันนี้ก็พึบขึ้นพร้อมกันเลย
เป็นตะย่างหาอยู่สันโนนนี่เนาะ เห็นสองหม่องเลยเด้ อ่ะโอ้ลืม
เอาใส่โลด
<laughs> ของไผของมัน <laughs> ตาไผตามันเด้ครับ
ไปแกงกินเนาะ
อืม
สิหวานดีว่ะ แต่เอ้ย
ป่าเนี่ย แต่กล่องเปิดปลาเนี่ย
มันบานเหมือนเนาะ เมื่อวานสิพอดีอยู่
อยู่หันก็ได้ดอกจูมดอกเดียว
เนาะ ใส่ฝุ่นหลังนี่เต็มตาหรอ
สั่นละมาแตะเสาหลายเต็มตาก่อนจ่อย
ใส่ฝุ่นละ ดอกนี่สีนุ่มๆอยู่ได้นี่เนาะเบิ่งกันนะ ซ้ำกัน ออกเป็นแถวเลยว่ะนี่ไง
เก็บทางครับ ว้าวเนี่ย ขาเป็นไงอะไรกินนะ
โอ้ ดอกตูมมันไปทางนั้นเนาะ
จูมาพี่ อันนี้ยังงามอยู่
หัวกระบาล อันนี้มันสิบาน ตอนแรงว่านย่ำค่ำๆ
นี่อันนี้ยังจูมนะ ว้าวนะ
โอ้เต็มตาแล้ว
อันนี้เขาเต็มตาคือกันครับตาหน่อยทั้งสองคน แต่ละพายเอาเด้อละถุงพายเอื้อสิไปหาโน่นได้นี่
นี่นี่ไปเบิ่งหมองมันกวนเห็นดอกเดียวใหญ่ๆอยู่
นี่ไง
หัวปีๆดอก
ไปเบิ่งสิครับ
ไปเบิ่ง
ไปครับ ย่างรุ่นน้ำกันอีกครับเนี่ยเห็ดปวกสองหม่องเลยครับ เห็นอันเห็ดอันนี้ครับ เห็ด ตะไคร้ครับ ไปตื่มกันกัน ดอกนี้ได้ทำครับเบิ่งเนี่ย เกิดไม่ทำ ดอกนี้แต่ว่าเริ่มหอมมาดิมันแห้งไหมฝนบ่ตกเห็ดตะไคร้เริ่มหอมแล้วครับ ดมบ่ บ่แม่นมีบ่ว่าสิพา ย่างหาเห็ดปวกครับมันเห็ดปวกกันดินี่ ไปย่างนำกันอีกครับ นี่เด็แม่ เห็ดตาม่วงครับดิแม่นบ่
ดอกเห็ดอันนี้ล่ะคู่มือนี่
นี่แม่อันนี้ก็แม่นได้แม่
เอาแม่
ไอ้ดอกจูมมันครับ แม่นบ่แม่นเห็ดน้ำม่วงบ่อัน
อืมอืมเห็ดอันนี้
ได้ตะไคร้มาอยู่หั่น ดอกใหญ่
อืมกูก็ได้มันตะลุนอยู่อย่างซ้ำ
แม่สิไปนอนใดนี่
อวยเมียเด้
เมื่อไร
เอออวยเมีย
แม่กระซ้ายบ่แม่กระซ้ายบ่
เออกระซ้ายล่ะนี่กระต้นกระซ้ายล่ะ ต้นกระซ้ายนี่ต้นกระซ้าย
เอา บ่แม่นลูกตะเสาโพดบ่นี่คืออยาก
บ่เลี้ยมาวางตีสี่นี่ก่อนสิแกล้งนี่
อันนี้ คือเป็นช่วงกันนี่ ไป บอกเพื่อนได้สั่น
ว่า ว่าเมียกันเด้อวันนี้เด้อ
ยายพ้นสิอวยเมื่อก่อนเด้อครับ
เอออวยเมียเต็มกระตาแล้วพุ่น
เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างหาสั่นครับไป อยู่ให้กำลังใจกันครับ
อืม
อาศัยออกมาแตะเสาเมื่อแตะเสาได้นี่ สิตัวนี้ได้ไหมเห็ดปวก เอา โอ้ย ฟังเสียงครับ นี่ครับ ดมเห็ดอีกแล้วครับ สองดอกบางไงเลยครับ มา นี่ก็ เห็ดปวกก็ได้เติบหนึ่งแหละครับ เพราะว่าเป็นแต่ว่าเห็นอีกดอก เมื่อปะ ปะเมื่อเนาะครับ เมื่อเห็ดเนาะกินครับ ส่วนเมนูใดกะจังถาเบิ่งครับผมว่า เมนูนี้พี่น้องต้องมักแน่นอนครับเพราะว่าผมมักมดมดแดง ผมว่าเพราะว่าผมมัก ถ้าผมมากินพี่น้องต้องมักแน่นอนครับเห็ดตะไคร้สองดอกใหญ่ ไปเมื่อเห็ดเนาะกินครับ ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วครับ อันนี้เห็ดปวกอะเอามาใส่เลี้ยงใส่นี่ไว้ครับ บ่หลายปานใดหรอกครับเอามาเลี้ยงใส่ แต่ว่ามันคือหลายซื่อ เลี้ยงใส่มันคือหลายแต่แต่ว่ามันก็หลายดีละ หมูใหญ่เติบอยู่ มื้อนี้สินำเสนอในเมนูซุปเห็ดปวกครับอันนี้คือผักเตรียมมาแล้วครับเตรียมไว้กินกับ มีผักกระแยงแหน่ผักผักอีหุ่มบ่ผักอีหุ่มกับลวกหน่อยผักกวางตุ้งครับ พอให้มันสวยงามเนาะเป็นตะกินขึ้นครับ อันนี้สิให้ตากล้องเมื่อป่นแลงครับ เห็ดตะไคร้เห็ดนี่สิป่นแต่เห็ดปวก มาล้างเห็ดปวกก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตฉีกอันนี้จะข้าวกันเด้อครับฉีกแล้วก็ ต้มครับต้มใส่น้ำปลาแดกครับ แล้วก็จั่ง พ้อกันพู้นล่ะครับ พ้อกันยามซุปเนาะครับแล้วจั่งมานั่งกินข้าวนำกันเด้อครับ เตรียมกล่องข้าวมาเด้อ กินข้าวผู้เดียวครับ เฮียพลไปอั่น ตลาดแล้วครับ เลาไปขายเห็ดอยู่ตลาดแล้วเห็ดเลา เดี๋ยวสินั่งกินล่ะ กินสู่พี่น้องเบิ่งเนาะมามา พายกล่องข้าวมากินข้าวนำกันครับ ได้ซุปเห็ดปวกเด้อครับมื้อนี้ สุกแล้วครับ เดี๋ยวสิตักออกไว้ครับ อืม เครื่องครกพุ่นเด้ครับ ต้มใส่น้ำปลาแดกเรียบร้อยครับ พู้นน่ะ เดี๋ยวสิลวกผักนี่ก่อนครับลวกผักอีหุ่มก่อนเด้อครับ จั่งมาตำเห็ด ตำซุปลวกผักอีหุ่มก่อนครับเดี๋ยวตักน้ำ น้ำปลาแดกไว้จักหน่อยเนาะตักไว้ก่อน จัดใส่ถาดไปแกนี่เรา ปิดไปแล้ว เอาลงโคเล่ในครกเลยครับ เห็ดปวกเรา เครื่องปรุงก็ ชูรสกับน้ำปลาครับ น้อยเดียว เพราะว่าผมรู้สึกว่าสิใส่น้ำปลาแดกหลายเติบครับ ส่ำนี้ แล้วก็ ผักหอมครับ อืม เข้ากันได้ไหมครับเลยแล้วนะครับ ซีมบ่ครับอ่ะพี่น้องซีมไหมนะครับ แซ่บบ่ อืมเรียบร้อยครับ ตักไว้ให้ยายพ้นก่อนครับ เพื่อเรามาตลาด แต่ละวันได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ตักให้เรา มาวันนี้ถึงเวลาเขา กินครับวันนี้ นี่ เบื้องหน้าตาสีสันครับ อันนี้ น้ำมันนี่ใกล้ๆนี่เป็น เขาเรียกหยังตกแต่งครับตกแต่งไว้แล้วครับ ก็พอกินได้เนี่ยก็มีผักผักกวางตุ้งเนาะอันนี้ผักผักแพรวผักกันผักกระแยงครับ ตกแต่งงามๆได้แล้วครับเมนูมื้อนี้นั่นก็คือ ชื่อว่าหยังล่ะ <laughs> ซุปเห็ดปวกครับ ซุปเห็ดปวกเด้อครับมามามากินข้าวนำกันครับ
ครับ มากบกบครับตากล้องช่องMADAMKOBครับ
อีตนครับเพราะว่า ย่านบ่ได้กินข้าวครับก็เลยฮ้องมากินนำกันเลย
มันตุย
นี่ใส่กองข้าวครับ ซิมดู ไอซิมเลยรอบนึงเลย
แน่นอน
นี่ครับ อืม เป็นไงรสชาติ คือซุปเห็ดตะไคร้บ่
นัว เห็ดตะไคร้จะหอมกว่าจักหน่อย
อันนี้เป็นเหนียวๆเนาะ
อืม
เป็นเหนียวๆครับ แต่แซ่บคนละอย่างครับ
แม่น แซ่บ
ยำข้าวหยำสิกึดๆจังนะ
พอดีแล้วเลย <laughs> อาหารเรา อืม
บ่เปลืองค่ากับข้าวครับ พอดีถ่ายคลิปแล้วแล้วครับพอดีแกงเห็ดสู่กินเลยครับ ประหยัดงบไปอีกเนาะ
แม่น
ได้เห็ดมาแกงพร้อมครับนะ
<laughs>
ชิมผักหน่อยนะ
ข้างยังอ่ะ
ผักกระแง่งครับ
อืม
เอา คือเป็นสีแซ่บๆนี่ไหม หอมไหม
เนี่ยไหม
แม่น
ชิมมึงดู
บ่ได้ตัวบ่ได้ตัว
อืม นะขออนุญาต
ส่วนมากเพิ่นไปใส่อ่อมหอยครับ ผักกระแง่ง
ขออนุญาตคำโป่งๆครับอืม อืม
แต่ผักอันนี้หวานเนาะผักกวางตุ้งเนาะ
อืมอืมลองลองกินผักให้ดี นี่บ่เสียดิต้องลอง
ตัวง่ายครับตากล้อง
อืม อืมหวานอยู่
นั่งเพียกับตัวไว้เห็นเห็ด ตัวกันนี่เบิดมือครับ
ลองไม่ให้เนาะ
มานี่มานี่นี่ยังสิไหมมานี่มานี่มานี่ยังสิ
อืม
เกินไป ไปหอดระว่างได้ไหม
บอกว่าคิดฮอดซื่อๆว่าซั่นครับ <laughs> จังซี่ก็ได้เนาะ
ตัวกันนี่ครับผู้ มันก็แซ่บเรื่อง ไปอยู่บ่ผักใบ ส่วนผักใบครับ
อืม
ผักใบไปบ่
ได้ไปผมก็ไป
ตัวคาแรงสำคัญเลย
เย้ย
อืม ต้องครับ
ผักกับใหม่ๆเนาะสด
มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับลืมเอิ้น <laughs> เอิ้นแต่ตอนเฮ็ดแล้วล่ะ อืมอืม นี่ครับ มื้อหน้าเฮ็ดหยังกินดีน้อ
น้องใหม่ไว้
ไก่อบปี๊บ
หึ แล้วปีบบ่
ทำไม ตอนมื้ออื่นสิพาไปหาหน่อไม้ครับ อยู่บ้านเฮ็ดเมนูอาหารเนาะ
อืม
แซ่บเลยเฮ็ดกินมื้อนั้น
ไก่ไก่อบปีบยังครับ ให้ว่า
ไก่อบปี๊บสับปะรด
อืม ครับ ใส่บักนัดเข้าไปบ่อืม
เอาบักนัดยัดยัดทั้งนั้น
อืม
ท้องมัน
ลองว่างหน่อย ให้ผมกินน้ำหน่อยเด้อให้มันเห็ด
กินให้เรา ตอนมื้ออื่นสิพาไป เบิ่งหน่อไม้ก่อนครับบ่เทื่อมันมี บ่ได้บอกครับ ครับ
อิ่มเลย
อิ่มหรือเปล่า
มัน
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนครับอิ่มแล้ว
อืม แซ่บครับอืม
ก็สั้นกะ กินเบิดก่อนครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่โยมกันจนจบ ที่ไปเก็บเห็ดนำกันมื้อเช้าครับเห็ดปวกสองหมู่ครับพอเลยพอคลิปหนึ่งเลยครับ เต็มกระตาหน่อยมาเลยกลับมาเลยครับ กะมีหน่อยก็เบิ่งตามหน่อยมีหลายก็ได้เบิ่งหลายครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าหลายเติบเนาะหลายเติบครับ ผมก็หัวแต่เคยเห็นได้เห็ดปวกแบบ
จุ่มใหญ่เนาะ
สองเออจุ่มใหญ่แล้วก็สองหมู่เต็มกระตาไหมครับ จังพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยายพ่นมากพุ่นล่ะ จงไว้เราจำไง
พอดีผมห่อเห็ดเลย
พอดีอย่างเฮ็ดเฮ็ดอัน
เป็นตะไคร้
เดี๋ยวใคร
เดี๋ยวเนาะ พอดีว่าลืมกดเลยเนาะกินจนเบิด
ครับ ไปเบิ่งกัน